ครับจากร้านคมสันอิเล็กทรอนิกส์ครับผม นะครับ มารีวิวส่งงานซ่อมนะครับ ตัวนี้เป็นนะครับเครื่องควบคุมรั้วไฟฟ้าหรือเครื่องช็อตวัวนะครับ ยี่ห้อนี้เลยนะครับ นะครับ อาการก็นะครับไหม้มาเลยนะครับไหม้มาเลยใช้ไฟ 12 โวลต์ไม่ได้นะครับ ไหม้มาเลยใช้ไฟ 12 โวลต์ไม่ได้นะครับ ตอนนี้ก็ นะครับทำการซ่อม นะครับเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับผมพร้อมช็อตนะครับแบตแบตแบตแรงด้วยนะครับผม ก็นะครับฝากร้านไว้ด้วยครับร้านคมสันอิเล็กทรอนิกส์นะครับอำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ติดต่องานนะครับ 0860543386 ครับผมส่งมาซ่อมได้นะครับที่อยู่ร้านคมสันอิเล็กทรอนิกส์ 259 หมู่ 6 ตำบลทุ่งกระเต็นอำเภอหนองกี่ จังหวัดบุรีรัมย์รหัสไปรษณีย์ 31210 นะครับ โทรศัพท์ติดต่อก็ 0860543386 ครับ ส่งมาซ่อมได้เลยนะครับผม สุดยอดเลยครับผม ปรับความถี่ปรับอะไรได้เหมือนเดิมนะครับ แรงด้วยนะครับเนี่ย นะครับ โอเคครับผม นะครับ ก็มีหน้าร้านด้วยเนาะเดี๋ยวให้ดูนะครับ ครับผม คมสันอิเล็กทรอนิกส์ครับผม ครับ โอเคเลยครับผม จ้าขอบคุณครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ทั้งทาง YouTube แล้วก็เพจ Facebook นะครับผม สวัสดีครับ